เฮ้ย ฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันจำได้นะว่าฉันตายไปอ่ะ ว้าว มันงดงามเหลือหลายเลยอ่ะ แสบตา พระเจ้าทรงโปรด เอาเลยครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม RL Craft ก็ไม่ใช่ RL Craft หรอกแต่มันเป็น Minecraft Mod RL Craft Mod Pack นะครับ ที่ยากที่สุด ก็ ไม่มีคนดูเลยอ่ะ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้น้อยใจอะไรหรอกก็ผมอยากจะเล่นนะครับก็วันนี้นะครับผมมีเป้าหมายว่าผมจะหาสัตว์ให้ได้สักตัวหนึ่งนะเพราะว่าเจอมีสัตว์เหมือนเขาบ้างอ่ะก็ที่นี่นะครับหมู่บ้านนี้ผมไม่ได้ผ่านอะไรมามากมายเต็มไปหมดเลยบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังแรกที่ผมสร้างด้วยแล้วกันแล้วก็มีบ่อน้ำนี่ด้วยเดี๋ยวผมขุดเอาเองนะนี่คือทางเดิน ว้าวอะไรมันจะงามเหลือหลาย นำไปฆ่าหมูกันดีกว่าเพื่อเราจะเอา เนื้อหมูมาทำเป็น เนื้อที่เอาไว้เทมสัตว์นะครับตอนนี้ผมอัปเดต skill ของผมก่อนนะครับ skill ผมก็จะมีประมาณนี้ใส่ชุดใจเกาะโซ่และ ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากนะเจ้าไก่น้อยอ้าวทำไมแกไม่ตายทำไมแกไม่ตาย ตายไปซะลงนรกไปเถอะเจ้าไก่น้อย โอ้เย่ ฉันต้องการเลือดเนื้อของพวกนายน่ะ ไม่เนะเพื่อนของฉัน ตายซะเถอะ ไม่เนะมันพยายามหาเราแล้วเพื่อนวิ่งหนีแล้ว นี่ฉันไม่รอดหรอกฉันเป็นฆาตกรต่อเนื่อง เฮ้ยฉันยอมตายดีกว่า โอเคดีมากแกเป็นตัวที่ดีมากแกยอมตายให้ฉัน อ๋อผมถอดไอ้ที่นี่ออกก่อน กิ้งกลิ้งกลิ้งกลุงกลิ้งทำให้กูรำคาญมากเลย ผมรู้ท่านผู้ชมก็รำคาญแต่ก็ ฮ่าผมจะทรมานทุกคน
คุย
กุ้งกิ้งกิ้งกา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  โอเคครับผมกลับมาบ้านของตัวเองแล้ว ทีนี้เราก็จะเผากัน เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่น ตะขาบเหรอ ว้า กูขอโทษกูขอโทษออกไปออกไปดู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 โอ้เราเรา ดูโอ้ย นี่กูฆ่ามึงตายเหรอ เอาละทีนี้ล่ะ กูขาหักสองข้างแล้ว ขาหักตีนหักโอ้โหหัวกูก็จะขาดอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยนอนดีกว่าดูสิวันนี้ฉันจะได้สัตว์สักตัวหรือเปล่า นะโมนะโมเพียงเอาละครับได้เวลาออกเดินทางแล้วไปผมก็จะไป หาสัตว์ที่ผมต้องการจะเทมกัน แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรมันจะกินเนื้อนี้นะซึ่งดูสภาพเนื้อสิ เช็ด อ๋อฉันเจอบ้านใครเนี่ย โอ้บ้านโอ้ยสวยสวย Oh my god Oh my god อยากได้บ้านหลังนี้จังเลย ไอ้มังกรชิมหายแล้วมึงต้องเจอกับดงมังกรนะเพื่อน หมู่บ้านของฉันเข้มแข็งเข้าไว้ กูว่าได้ตายแน่หมู่บ้านกู โอ้ยกูโดนมึงอีกแล้วเหรออีเปรต กูไม่ยอมนะเฟ้ย นั่นคือของของผมนะ อีสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนตัวนั้นหายไปแล้ว มังกรGod damn it เอา shit ไปดีกว่า ผมจะไม่ยุ่งกับพี่แล้วกัน โอ้ยนี่ไง Get out here get out get out get out man get out man กูเจอมึงอีกแล้วเหรอ ออกไปเถอะนะออกไปเถอะนะมังกรเอ๋ย แล้วนั่นอะไรวะเนี่ย บ้านต้นไม้อันเบลเลอร์เลย ฮัลโหลที่นี่มีอะไรที่รู้ ขอโทษขอโทษฉันจะไม่รบกวนแกแล้ว โอ้ยเดินมาจากไกลแสนไกลเดินทางมาไกลแสนไกล เล่นเกมนี้มาได้40 นาทีแล้วยังไม่เจอสัตว์ที่ฉันต้องการเลย เฮ้ยม้า ไม่ใช่มึงไม่ใช่ม้าไอสัตว์ไป อะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้นั่นเทมได้ เฮ้ยนี่เทียมได้ เพื่อน Fuck ถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจต่อไป